อาจารย์ประจักษ์ชัยเปิดบ้านไหทองคำให้สัมภาษณ์สื่อช่องใหญ่จากกรณีที่เอมิราดราม่ากับโปรดิวเซอร์รวมถึงที่มีข่าวหลุดออกมาว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยสั่งทนายยื่นฟ้องอดีตทีมงานที่ออกไปแล้วแต่มีการโพสต์ดิสเครดิตก่อนจะมีกระแสดราม่าเอมิราซึ่งอาจารย์ประจักษ์ชัยก็ยืนยันว่ามีการฟ้องจริงแต่เหตุผลที่ตัดสินใจฟ้องนั้นไม่เกี่ยวกับกรณีดราม่าของเอมิราเพราะได้ให้ทนายยื่นฟ้องตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาอย่างไรก็ตามอาจารย์ประจักษ์ชัยก็ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าขอบคุณช่องอมรินทร์ทีวีนัดสัมภาษณ์ประเด็นเอมิราติดตามชมเด้ออย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในคลิปต่อๆไปนะครับ